สวัสดีค่ะ โปรนานาค่ะ hair stylist จากแบรนด์เลอซาช่านะคะ วันนี้นะคะเลอซาช่าก็มีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ นั่นก็คือ LESASHA Smart Hybrid Hair Crimper ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยค่ะ Slim Plate แผ่นหนีบมีขนาดเล็กเป็นพิเศษ สามารถหนีบบริเวณโคนผม ยกโคนเพิ่ม volume ผมหน้าม้า หรือสาวผมสั้นที่สามารถจัดแต่งทรงผมได้หลากหลายสไตล์ Ceramic Coat Heat Plate แผ่นหนีบเคลือบเซรามิกร้อนไว หนีบลื่นไม่สะดุด ปรับอุณหภูมิได้ สิบ ระดับตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สูงสุด สองร้อยสิบ องศา สามารถปรับความร้อนตามสภาพเส้นผมได้เลยค่ะ ตัวเครื่องสามารถล็อกได้ง่ายต่อการจัดเก็บ ขั้วสายไฟหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้วยตัวเครื่องของเขานะคะ ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ จะตอบโจทย์สำหรับสาวๆผมสั้นนะคะ ที่ต้องการหนีบผมหน้าม้า หรือแม้กระทั่งผู้ชายเองก็สามารถที่จะใช้เครื่องรุ่นนี้ได้ค่ะ ในการยกโคนเพิ่ม volume นะคะ โปรนานาแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ